Big Start สตาร์ทความคิดเป็นนวัตกรรม สู่การลงมือทำที่ยิ่งใหญ่ วันนี้มาพูดถึงเรื่องของนะครับน้องๆที่เป็นเด็กพิเศษหรือออทิสติกนะครับ เป็นความน่ารักของคุณแม่ครับกลุ่มหนึ่งครับที่รวมตัวกันนะครับ ผลิตของเล่นนะครับที่ตั้งชื่อว่า Mom Made Toys ของเล่นเด็กพิเศษนะครับ เป็นการ รู้ครับว่าลูกนะครับต้องใช้ของเล่นแบบไหนยังไงรวมตัวกันครับแล้วช่วยกัน ผลิตของเล่นเด็กพิเศษนะครับแบ่งแจกจ่ายให้กับเพื่อนๆนะครับที่มีลูกเป็นเด็กพิเศษเช่นเดียวกัน โดยการครับใช้ของที่เหลือใช้ครับจากในบ้านนี่แหละครับมาประยุกต์นะครับเป็นของเล่นเพื่อที่จะส่งเสริมให้ลูกนะครับที่เป็นเด็กพิเศษ สามารถที่จะเสริมพัฒนาการในเรื่องของการใช้กล้ามเนื้อ การสื่อสารนะครับรวมไปถึงการเข้าอยู่ในสังคมร่วมกัน ใครที่ชื่นชอบนวัตกรรมของคุณแม่นะครับที่ชื่อว่า Mom Made Toys ของเล่นเด็กพิเศษ สามารถนะครับเข้ามาร่วมกด Big Vote และกดไลค์ได้เลยครับ